วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติเขามีวิธีการควบคุมคุณภาพยังไง หลายคนนะคะที่ทำขนมแล้วก็ต้องใช้พวกพืชผักผลไม้นะที่มาจากวัตถุดิบจากธรรมชาติ เราต้องมาแปรรูปให้มันอยู่ในขนมของเราไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นทำขนมปังผักโขมทำขนมปังฟักทอง หรือแม้กระทั่งมันม่วงต่างๆเนาะก็จะเจอปัญหาว่า มันเหมือนกับมันไม่นิ่งสักทีใช่ไหมคะเวลาที่จะทำขนมพวกนี้มันจะต้องคิดเหมือนเป็นตั้งต้นขึ้นมา วิธีการแก้ของชมดก็คือชมดจะตั้งต้นสมมติว่าวันนี้ทำขนมปังด้วยมันม่วง แล้วตัวมันม่วงเนี่ยมันมีวัตถุดิบตั้งต้นน่ะมันมาจากหลายแหล่งเช่น มาจากพันธุ์เวียดนามนะคะปลูกในเวียดนามพันธุ์เดียวกันแต่ปลูกในเวียดนามพันธุ์เดียวกันปลูกที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะปลูกต่างที่ต่างทาง พวกคุณภาพของตัวมันอะความนาความเป็นมีน้ำฉ่ำหรือว่ามีความเป็นใยเป็นอะไรพวกนี้มันมีความแตกต่างกันวิธีแก้คือ ถ้าเป็นตัวเชฟมดเลยเชฟมดจะบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยขึ้นสูตรเฉพาะของมันชนิดนั้นๆขึ้นมา คือถ้าไม่มีวัตถุดิบประเภทนี้นะคะ วัตถุดิบมันที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ก็จะไปใช้อีกสูตรหนึ่งแต่วิธีการก็คืออาจจะต้องบอกลูกค้าของเราโดยตรงเลยว่ามันประเภทนี้มันเป็นมันตามฤดูกาลถ้าเป็นตัวนี้หมดนะคะ เราก็จะขายตัวนี้ในราคาที่อาจจะถูกลงขึ้นมานิดนึงเนาะบางทีลูกค้าเขามีความใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบ แต่ถ้าสมมติว่าในลักษณะของโรงงานเนี่ยก็จะระบุกับซัพพลายเออร์ไปเลยว่าเราต้องการใช้มันประเภทนี้แล้วก็เป็นการสั่งแบบสต็อกล่วงหน้านะคะ แบบ อย่างน้อยเนี่ย สามสิบถึงหกสิบวัน อันเนี้ยก็คือเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าอย่างเงี้ยซัพพลายเออร์ก็จะหาของมาให้เราได้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้แบบเราตัวเล็กหน่อยนะคะเพิ่งเริ่มเข้ามาทำก็แนะนำว่าเริ่มจากการหาซัพพลายเออร์ที่เราคิดว่าเราเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจได้เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถส่งวัตถุดิบที่เราเนี่ยอยากจะควบคุมคุณภาพให้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็แนะนำว่าให้ลองทำเป็นสักสองสูตร สมมติว่าได้สูตรเออได้มันมาตัวเนี้ยจำเป็นที่จะต้องใช้ชนิดที่ปลูกในเวียดนาม เพราะว่าแบบหาไม่ได้แล้วนะคะ ตัวที่จะต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ ก็แนะนำให้ทำเป็นสองสูตร แต่ว่าให้เราเนี่ยแจ้งลูกค้าไปด้วยว่าเออมันรอบนี้มันมานะคะ มันจะมีความแบบหวานน้อยหน่อยนะคะ เราอาจจะขายในราคาอีกราคาหนึ่งก็ได้ อย่างนี้นะคะ เป็นวิธีแนะนำที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำขนมที่มาจากวัตถุดิบธรรมชาติ แล้วก็รู้สึกดีต่อใจดีกับลูกค้าด้วยค่ะ